ธนาคารไทยเครดิตนะครับเปิดแคมเปญเงินฝากประจำพิเศษระยะเวลาการฝาก สิบสอง เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับใครสนใจอัตราดอกเบี้ยนี้นะครับก็ลองไปดูที่ธนาคารไทยเครดิตนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยแล้วก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ แคมเปญนี้นะครับมีเงื่อนไขง่ายๆนะจำนวนเงินฝากการเปิดบัญชีขั้นต่ำนะครับ หนึ่งแสน บาทแล้วก็ฝากเพิ่มครั้งต่อไปขั้นต่ำเพียง หนึ่งพัน บาทสูงสุดต่อรายไม่เกิน สามสิบ ล้านบาทนะครับนับรวมบัญชีเงินฝากประจำทุกประเภทยกเว้นบัญชีเงินฝากประจำทันใจและบัญชีเงินฝากประจำพิเศษนะครับสำหรับที่ผู้ซื้อประกันชีวิตผ่านสาขาของธนาคารทุกระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับหลังหักภาษีณที่จ่ายที่จ่ายไปแล้วกรณีวันครบกำหนดตรงกับวันหยุดนะครับทำการธนาคารจะเลื่อนการจ่ายดอกเบี้ยเป็นวันทำการถัดไปนะครับโดยธนาคารจะขอสงวนสิทธิ์ในการหักภาษีณที่จ่ายจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากตามเงื่อนไขของกรมสรรพากรนั่นเอง ประเภทผู้ฝากนะครับมันมีให้เลือกนะไม่ว่าจะเป็นเงินฝากประจำพิเศษสามเดือนแต่เราจะพูดถึงเงินฝากประจำพิเศษสิบสองเดือนนะครับประเภทบุคคลธรรมดานิติบุคคลทั่วไปและนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรระยะเวลาการเปิดให้บริการนะครับสำหรับเงินฝากประจำพิเศษสิบสองเดือนเปิดตั้งแต่สิบห้าธันวาคมสองห้าหกหกเป็นต้นไปหรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นตอนนี้เปิดแล้วนะครับสามารถที่จะไปเปิดบัญชีกันได้นะใครสนใจนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับกรณีผิดเงื่อนไข การถอนเงินฝากก่อนครบกำหนดมีเงื่อนไขการจ่ายดอกเบี้ยดังนี้นะครับระยะเวลาการฝากไม่ถึงสามเดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยระยะเวลาการฝากตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ณวันที่ฝากเงินแต่ละรายการนะครับ การฝากต่อเมื่อครบกำหนดเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากสิบสองเดือนนะครับก็สามารถ ฝากนะครับและผู้ฝากไม่แจ้งความประสงค์ในการเปลี่ยนแปลงประเภทเงินฝากธนาคารก็สามารถทำการฝากเงินต่ออัตโนมัติในระยะเวลาการฝากเดิมคือสิบสองเดือนนะครับตามระยะเวลาการฝากนะ โดยระยะเวลาการฝากสิบสองเดือนฝากต่อในระยะเวลาฝากเดิมและคิดอัตราดอกเบี้ย เงินฝากประจำระยะเวลาฝากสิบสองเดือนตามประกาศณขนาดนั้นนะครับ ขนาดนั้นประกาศอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับมันก็จะ ปรับตามนั้นนะครับ เอกสารการเปิดบัญชีนะครับมีอะไรบ้างนะครับบุคคลธรรมดาใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับก็สามารถเปิดบัญชีได้เลยส่วนนิติบุคคลต้องเตรียมเอกสารมากนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลนะครับอายุไม่เกินหนึ่งเดือนสำเนาหนังสือบริคณห์สนธินะครับและข้อบังคับบริษัทสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นรายการการประชุมคณะกรรมการสำเนาบัตรประจำตัวผู้เสียภาษี สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของกรรมการผู้มีอำนาจลงนามและผู้ถือหุ้นตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป พร้อมกับตาประทับของนิติบุคคลซึ่งจดทะเบียนไว้ที่กระทรวงพาณิชย์นะครับ สำเนาใบสำคัญและการแสดงการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มสำเนาแบบบอจสามหรือบจสี่ถ้ามีนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะสามารถที่จะเตรียมเอกสารไปเปิดบัญชีได้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารไทยเครดิตจำกัดมาณที่นี้ด้วยธนาคารไทยเครดิตจำกัดมหาชนยกระดับเป็นธนาคารพาณิชย์เต็มรูปแบบตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกหกนะครับเป็นต้นไปโดยธนาคารได้เปลี่ยนชื่อและตราสัญลักษณ์และการเปลี่ยนชื่อช่องทางการสื่อสารของธนาคารโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยตราสัญลักษณ์เดิมนะครับเป็นการยกเลิกแล้วนะครับโดยเปลี่ยนเป็นธนาคารไทยเครดิตตราสัญลักษณ์ใหม่นะครับพร้อมเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเครดิตแบงก์ ดอท คอม นะครับรายละเอียดเนี่ยจะมีการเปลี่ยนใหม่หมดเลยเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะครับเบอร์ติดต่อ ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารไทยเครดิตมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์หกหกนะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกนะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงหลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัดหนึ่งบัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียงหนึ่งอุปกรณ์ต่อหนึ่งธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคมสองห้าหกหกนะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพห้ามคลิกห้ามกรอกข้อมูลห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลยแล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งและให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคมสองห้าหกหกเสร็จทุกแห่งมิถุนายนสองห้าหกหกปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์หกหกเสร็จทุกแห่งมีนาคมหกหกยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์หกหกเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกมันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ